โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม New World Wiggle Voyage นั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นเกมนะครับ One Piece ใหม่นะครับ ในส่วนของแนว Turn Based นั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เกี่ยวกับเจ้าเกมนี้นะครับ หรือว่าคลิปในช่องนั่นเองนะครับ ก็ผมได้ทำการนะครับกลับไปต่างจังหวัดนั่นเองนะครับ ก็เลยไม่มีเวลานะครับ คราวนี้ก็ได้กลับมาใช้ชีวิตแบบออยู่ที่เมืองหลวงนะครับ เป็นปกติแล้วนะครับ ก็กลับมาทำงานนะครับ ก็ไม่ได้กลับไปอยู่ในส่วนของต่างจังหวัดแล้วนะครับ ก็กลับมาทำคลิปตามปกติเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราอยู่กันในเกมนะครับ เจ้าเกม One Piece นะครับ เป็นคลิปแรกนะครับที่หลังจากสงกรานต์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับคอนเทนต์คลิปนี้นะครับก็คือผมจะมาเปิดนะครับในส่วนของเจ้าใบสุ่มสีแดงนั่นเองนะครับ ข้างล่างสุดนี่เลยนะครับ ใบสุ่มสีแดงนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเปิดเอาธาตุอะไรนะครับ นี่เลยเป็นธาตุสีส้มกำหมัดนะครับ หรือว่าสีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีแดงกับสีทองนั่นเองนะครับธาตุแสงนั่นเองนะครับ เอ่อจริงๆแล้วนะครับในตอนนี้นะครับมีในส่วนของเจ้ากิจกรรมใหม่อีเวนต์ใหม่นะครับ นั่นก็คือตัวละครใหม่อย่างไคโดนั่นเองนะครับเพิ่งเข้ามาได้วันนี้เลยนะครับ เมื่อหนึ่งทุ่มนะครับวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลงประมาณตอนเช้านะครับ นี่เลยโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเจ้าใบสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกขอเลือกเป็นธาตุแสงละกันนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าตัวใหม่ไคโดจะอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ คาดว่าน่าจะยังไม่เข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะไปเปิดกันนะครับ ยังไงก็รบกวนเหมือนเดิมเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ไปครับ ใบที่หนึ่งนะครับ โอ้โห เกลือนะครับ ใบที่สองครับ ใบที่สาม ใบที่สี่ โอ้โห ห้าครับ ใบที่หกครับ ใบที่เจ็ด ใบที่แปด ใบที่เก้า โอ้โห ใบที่เก้าได้ เอ เอส อาร์ ตัวนี้มานะครับ ใบที่สิบครับ สิบเอ็ดครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก โอ้โห สิบหก นะครับ ไปครับไปต่อครับสิบเจ็ดครับ สิบแปดนะครับสิบเก้านะครับยี่สิบครับผม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสามครับไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองครับ สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า โอ้โหได้ S มานะครับสามสิบห้าใบนะครับ สามสิบหก สามสิบเจ็ดสามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดครับสี่สิบสอง สี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้า สี่สิบหกครับโอ้โห สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด โอ้โหสี่สิบแปดนะครับสี่สิบเก้าครับ ห้าสิบนะครับโอ้โหเปิดไปแล้วนะครับห้าสิบใบจริงๆทำไมผมถึงมาเปิดในส่วนของเจ้าใบนี้เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วผมเปิดหาในส่วนของ เอ่อเจ้าหินสีทองอันนี้นะครับ ผมเปิดให้ดูนะ นี่นะครับหินสีทองนะครับผมก็จะมาแลกในส่วนของตัวละคร ที่เราอยากได้นะครับ ตัวละครที่ผมอยากได้ตอนนี้ก็คือมี เจ้ามังโก้นะครับแล้วก็หนวดขาวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเปิดให้ครบ กันก่อนเลยดีกว่า นะครับ เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ห้าสิบ หรือเท่าไหร่ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้แล้วอะแต่ผมมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามใบปะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดต่อเลยครับ ไปครับ ไปครับ ไปครับขอมาโก้สักหนึ่งตัวก็ได้นะครับหรือไม่ก็หนวดขาวก็ได้ หนึ่งร้อยใบครับโอ้โห ไม่มีวี่แววเลยครับ โอ้โหตัวนี้อีกแล้วไปครับ ไปครับ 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 โอ้โห โอ้โหเกลือมากเลยครับเกลือจัดๆเลยนะครับเหลืออีก ยี่สิบ กว่าใบนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสองใบโอ้โหได้เรลี่มาครับจังหวะนี้ เหลืออีกยี่สิบเอ็ดใบครับไปครับ ไปครับ ไปครับ อือหือ ทำไมมันเกลือขนาดนี้เนี่ย โอ้โห สิบใบสุดท้ายครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้โห เอ้ยเรียบร้อยเลยครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าใบสีแดงนะครับหนึ่งร้อยใบนะครับ โอเคผมลืมบอกไปนะครับว่าตรง หอยทากสื่อสารนะครับ นี่เลยตรงนี้นะครับเรายังสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาในส่วนของธาตุสีอะไรนั่นเองนะครับ แต่ละธาตุนะครับก็จะใช้เจ้าหอยทากนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับก็คือ ธาตุแสงสีเหลืองนะครับกับเจ้าธาตุสีแดงนะครับก็จะใช้เยอะกว่านะครับนั่นก็คือ สองพัน นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกเป็นธาตุ เราจะเอาธาตุอะไรนะครับเราก็จะจิ้มเอาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมเปิดเจ้าใบสีแดงนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของ หอยทากมานะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ผมก็จะทำการเลือกเป็นธาตุสี เหลืองนะครับหรือว่าธาตุแสงนั่นเองนะครับ เอ่อก็จะใช้ สองพัน ผมก็เปิดได้ประมาณสองครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูนะครับว่า หนวดขาวกับมังโก้ จะมาไหมนะครับไปครับครั้งที่หนึ่งครับ เปิดออกมาครับ อือหือ เรียบร้อยเลยครับครั้งที่สองครับ ไปครับ อือหือ <laughs> เกลือครับทุกคนอย่าหาทำนะครับ ตอนนี้ผมเหลืออยู่พันห้านะครับพันห้า ก็ยังเปิดในส่วนของธาตุอื่นๆได้ธาตุสีเขียวแล้วก็สีฟ้าสีส้มได้นะครับกำหมัดแล้วก็รูปหัวแล้วก็รูป รองเท้านั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การเปิดนะครับในส่วนของเจ้าใบสีแดงนะครับนี่เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรางวัลนะครับที่ได้มาไม่ใช่ของรางวัลนะครับตัวละครนะครับ ว่าได้อะไรมาบ้าง อืมจริงๆแล้วผมได้ในส่วนของเลลี่เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ น่าจะได้แค่ไม่กี่ตัวเองนะครับหนึ่งร้อยใบ โอเคครับเดี๋ยวไปดูเศษกันสักหน่อยนะครับว่า ได้อะไรมาบ้างอุ้ยได้เศษเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการเปิดเศษให้หมดเลยแล้วกัน นะครับ ชึบ ไปครับ โอเคได้มาเจ็ด ได้มาอีกหกครับ แปด นี่นะครับเรามาลุ้นตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะได้อีกประมาณห้าตัวนะ ก็คือหนึ่งตัวเท่ากับห้าสิบเศษนะครับผมมีสองร้อยห้าสิบเศษนะครับในส่วนของธาตุสีแดงนะครับ ผมเปิดครั้งละหนึ่งตัวแล้วกันนะครับไปครับ โอ้โห ไปครับ โอ้โห ไปครับ โอ้โห ไม่มีตัวที่ต้องการเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โห ไปครับ ตัวสุดท้าย โอ้โห หมดไปแล้วนะครับ ในส่วนของธาตุสีแดง เดี๋ยวมาดูธาตุสีเหลืองบ้างนะครับ ไปครับ โอ้โห ตัวนี้อีกแล้ว ลูกน้องของบิ๊กมัมนะครับ ไปครับ เอ้ย โอ้ย ได้มาโก้ครับทุกคน เรียบร้อย ได้มาโก้เฉยเลยอะครับ โอ้โห โอเค นี่แหละครับ ตัวที่ผมต้องการนะครับ เหลืองเหลืออีกหนึ่งครั้งนะครับ ไปครับ เอ้ย หนวดขาวก็มาว่ะ <laughs> โอเคครับ ได้ทั้งหนวดขาวแล้วก็มาโก้นะครับ โอ้ย ดีใจครับ ดีใจ เอา ฮีโร่น่าจะเต็มนะครับ ตัวละครน่าจะเต็มนะ ผมเปิดไม่ได้ โอเค นะครับ ได้มาทั้งสองตัวเลยนะครับ นี่เลย อื้อหือ ได้ทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะครับ เป็นหนวดขาวนะครับ แล้วก็มาโก้นะครับ สุดยอดไปเลยครับทุกคน ผมเปิดในส่วนของเจ้าใบนี้นะครับ ใบสีแดงเนี่ยนะครับ ไม่ได้ครับ แต่ว่าเราได้เศษมาเนาะ ได้เป็นเศษสี สีทองมานะครับ แล้วก็มาเปิดเศษเอานะครับ แล้วก็ได้ หนวดขาวกับมาโก้ ที่ผมต้องการนั่นเองนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า ก็ ก็ยังดีนะครับ ที่ไม่เกลือแบบเกลือจัดๆอ่ะ ยังได้ในส่วนของเศษตรงนี้มานะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับ ยังไงนะครับ ถ้าชอบอะไรยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เอ่อ เดี๋ยวในส่วนของอีเวนต์ของไคโดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปแยกให้ทุกคนดูละกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับเจ้ากิจกรรมไคโดนะครับ นี่เลย โอ้โห มีค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่ว่าคลิปนี้น่าจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวในส่วนของกิจกรรมไคโดในคลิปคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้ว